ขยี้ตารัวๆ ภาพล่าสุดน้องสโหน่ ลูกสาวมอส ออร่าจับ สวยระดับนางเอก สวยอึ้ง พ่อมอสไว้หนวดเลย เผลอแป๊บเดียวเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆ ดูจากภาพล่าสุดของน้องสโหน่ ศิสราญ ลูกสาวคนโตแห่งบ้าน ปัฐวีกานต์ ล่าสุดมอส ปฏิภาณได้โพสต์ภาพของลูกสาวลงอินสตาแกรม หลังจากที่น้องสโหน่ไปออกงานอีเวนต์กับคุณแม่เกม ดวงพร หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีแฟนคลับมากมาย เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยเพียบ